ชื่อเก็บชีวิตหนึ่งวันนี้ก็มาอยู่เบื้องหลัง เอ็ม วี อ่าโซฟี่ไหลกับเศร้า สองสอง เอ็ม วี นี้มารวมกันนะครับ กับช่องอะไรครับ
APG ดังนะครับ
ที่มาถ่ายเบื้องหลังวันนี้ครับ โอเค อะไรวะ ทำไมเธอทำไมเธอแบบ แบบอะไรกันเนาะ เธอไปคบผู้ชายผู้ชายคนอื่นทำไมอ่ะ เออ รู้ไหมทำไม ทำไมเวลาเราอ่ะแบบว่าเราเข้าอยู่ในห้องคนเดียวอ่ะ มัน ไม่มีใครบอกใจเลย แต่เธอก็ควรรู้ว่าไปคบกับผู้ชายคนอื่นทำไมอ่ะ เธอไม่เข้าใจเหรอ ว่าเป็นอะไรบ้างอ่ะฉันเศร้าแบบทางเป็นโรคซึมเศร้าอีก เออเหมือนเหมือนแค่เพลงโซวิไลกับเศร้าเนี่ยผสมกันอ่ะ เออทำไมอ่ะเข้าใจไหม ถ้าสมเข้าใจก็ ก็มันก็เศร้าเหมือนกัน เนื้อ ทำไมทำไมเธอเป็นคนสองใจวะ ทำไมเขาไม่ทำไมผมเป็นคนใจเดียวอ่ะทำไมเธอก็คบผู้อื่นด้วยอ่ะ รู้ไหมเราเศร้าขนาดไหนในใจเราอ่ะ เพราะว่ามันมีเพิ่มอ่ะเออ เวลาเศร้าอ่ะเศร้าไปสามเดือนเลยอืมเศร้าเป็นปีเลยมันไม่หายอ่ะ ถ้าเขาเธอทิ้งเราอ่ะเราก็ไปทำไงอ่ะ เออ เข้าใจไหม มัน แต่เธอก็ไม่เข้าใจว่า เราเศร้าไปทำไม เธอก็ไม่รู้ว่าหาคำตอบได้ไงก็รู้เหมือนกัน เราเศร้าเพื่ออะไรวะ มันไม่เข้าใจเลย เออ นี่ครับผมก็มาสอนท่านผู้ชมเลยในคลิปนี้นะ แล้วเราเศร้าแบบหลายวันอ่ะ มันก็เป็นอะไรก็ไม่ได้เหมือนกัน จริง เออเข้าเข้าใจ ทำไมทำไมเธอแบบทำไมก็เลือกกับเราอ่ะเราก็เศร้าอยู่นะปีหนึ่งติดติดอ่ะ แต่แต่ไม่มีใครไปปลอบใจให้เราเลยอ่ะ เออ ก็เปิดเพลงเศร้าทุกวันอ่ะ เออ มีไปก็อื่นไป ทำไมชีวิตเราเรามันต้องเศร้าอะไรแบบนี้วะ เออเราเศร้าไปทำไม เราไม่เข้าใจเลยคนเรา อืมผู้หญิงก็ เออเข้าใจไหมถ้า ถ้าผู้หญิงแบบเล่นง่ายเกินอ่ะมัน มันไม่มีปัญหากับผู้ชายหรอกแต่ผู้ชายหาคนอื่นได้แต่ผู้หญิงมันเล่นเล่นง่ายเกิน กว่าผู้ชายแต่ไม่รู้ว่าพวกผู้หญิงหลายคนเนี่ยเขาคิดต่างต่างเหมือนผมหรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมเข้าอะไรไหน สมมติว่า ไปคบกับผู้ชายหลายคนเนี่ยเขามาแบบว่าเข้าเหมือนผมเนี่ย แต่ไม่มีใครตอบจริงๆเข้าใจไหม เออเนี่ยในคลิปแรกมันจะมีสาระมากที่ผมพูดไปอ่ะ ไม่รู้ว่าจะใส่คำบรรยายทันหรือเปล่าที่ผมพูดไปเมื่อกี้ อืม แต่ผมเศร้า เราก็จากลากันคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามคนที่สี่อันนี้ผมยังหาคนที่สี่อยู่ แต่ผมอะ เลิกกันไปแล้วสามคน แต่ผมเข้าในใจเขาสามคนจริงๆมีมากมาย ที่พวกเราก็เจอแบบผู้หญิงอ่ะมีเยอะนะแต่ แต่ไม่รู้ว่า เราก็รักเขาหรือเปล่าเนี่ย ถ้าเขารักเราเราอาอยู่กันนานๆนะแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างอย่างเงี้ย เข้าใจไหมเออ ถ้าเธอเข้าใจก็บอกบอกผมมาตรงๆก็ได้ ผมผมฟังฟังเธอพูดแล้วเราก็ปรับ ปรับเข้าใจกันกันและกันอยู่แต่มีมีความสุข แต่ แต่แบบเธอแบบ มาติดตลกอ่ะ เออเราไม่ใช่คนตลกอะเราเราแบบว่า ตอนนี้คือเรื่องจริงแต่เธอเอาไปเล่นเล่นตลกกันหมดอ่ะ ไม่ใช่แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ว่าชีวิตเราอ่ะมีเยอะใช่ไหมอ่ะ โอ้หากัน ได้หมด แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ว่า ไม่รู้ว่าจะเข้าใจหรือเปล่า เพราะผมเข้าอยู่ทุกวันนี้โอเค คือไงวะ อืมไม่รู้อะไรเงี้ยมาทำยังไงไม่ได้ เอ้ย ผู้ชายก็เศร้าผู้หญิงก็ก็เศร้าต่อ แต่แต่ผู้ชมเคยรู้ไหม ชีวิตมีอีกเยอะ เราก็ปวดหัว เรา เศร้าเศร้ามาก มันไม่ได้ มันถือเป็นคือมัน เราเองเราเลิกกันอีกแล้ว อืมอะไรวะ มันเศร้าไปหมดเลย อืม ไม่รู้ ทำไหนก็ไม่ได้คุณ เลิกกันไปแล้วสามคนอ่ะผมไม่สนใจแล้ว มันเป็นต่อไม่ได้เข้าใจไหม มันก็ขับรถอยู่ มันเศร้าตลอดวันเลยเว้ย ไม่รู้ว่ามันเจ็บขนาดไหนในความรู้สึกของเราอ่ะ เราก็ต้องเศร้า รูปคู่สองเรายังเก็บไว้อยู่นะ วันนี้ผมไม่มีเธออยู่เคียงข้าง ให้เธอกับเขารักกันนานๆวันนี้ตอนที่อยู่กับผม เธอให้ผมซบที่ไหล
โอ้
เธอให้ผมซบที่ไหลถ้าวันหนึ่งแม้เธอไม่อยู่แล้วผมนั้นจะไปซบที่ใคร
เราแบบนี้แม่ง แม่งทำอะไรสองคนไม่ได้เลย แม่งแค่อยู่กับคนคนเดียว แล้วผมเลิกไปสามคนแล้ว ยังชอบอะไรขนาดนี้ ใช่ไหมความรู้สึกมันเจ็บใจมากเลยอ่ะ วันท้ายปีหลายปีผ่านมา ผมไม่เคยให้อะไรให้เขาเลยอ่ะเขาเลิกกันแล้วอะ เฮ้ยมันเศร้ามากเลยเว้ย เข้าใจกันนั่นแหละ อ๋อเออ มันเศร้าไปหมดเลยไม่ปวดหัว กูจะ บ้าตายแล้ว มัน มันเป็นอะไรวะซบที่ไหนก็ไม่ได้ แม่งเขาทิ้งผมไปสามคนแล้ว ผมจะหาคนที่สี่ยังไงต่อ เออว่า ปวดหัวมาก ไม่ทำไมทำไมกูหันมาดูเฉยว่าดูเขา เออ เนี่ยเนี่ยไม่ ไม่ไปเอาแบบ
ไป กดไลค์กดไปนะครับเบื้องหลังเสร็จแล้วเรื่องเศร้าอ่ะ โอเคถ้าถ้าผู้ชมอยากได้ผมรู้ก็ผมพูดอะไรอะไรเมื่อกี้ใส่ทับทันหรือเปล่าถ้าใส่ทันก็ก็เม้นมาใต้คลิปโอเคครับจบคลิปเลยดีกว่าไป
บอก บอกกับตัวเองว่าพอ เธอไม่ต้องการกันหรอก เธอรู้แล้วไม่ควรจะไป ต่อ กอด กอดคือคำบอกลา ฉันไม่ต้องการคำตอบ เธอไม่ต้องเสียเวลา บอกกับฉัน จะไม่จำเป็นต้องพูดดี ลืมกันไปสักที เธอ แล้วไปต่อเก็บความทรงจำที่ดีไว้ก็พอเศร้ากันไปทำไมมันไม่ใช่เรื่องที่เลวร้ายแต่ก่อนเราคบกันมาตั้งนานยังมีเรื่องเล่าให้เก็บไว้ความทรงจำที่แสนดียังฝังอยู่ อยู่ภายในใจฉันยังจำว่าแสนสุข ถ้าเธอจะไปทำไมจำเป็นต้องมองย้อนกับอดีตจะเป็นบทเรียนที่ฉันได้จำเป็นคำสอนและคงมีผู้ชายที่ต้องใช้เธอมาลายล้อปล่อยอดีตให้จางให้ไปให้เป็นแค่เพียงแต่ไม่ร้อง ก่อนเธอไป ฉันกอดเธอไว้แค่กอดเธอ เอาไว้ เจ็บจนท้อทุกอย่าง ที่ฝันคงจบลง ใช่ไหม อยากหยุดเวลาเอาไว้ในวันที่เธอเป็น girlfriend แต่บทสรุปสุดท้ายตอนนี้ฉันไม่ใช่ your man ฉันไม่ใช่ตัวหลักเธอ No ฉันเป็นแค่แฟนเก่าเธอ Yeah เธอจะไปทำไมไม่บอก ก่อนที่เธอจะไปเคยพูดอะไรกับฉันเอาไว้ เราเคยอยู่ด้วยกันเปิดเพลงเบาๆกอดกันตลอด อยากจะบอกให้เธอได้ฟังฉันเขียนถึงเธอว่าแม่ละอ่อน
ตอนนี้มีเวลาเราเคยอยู่ด้วยกันยันสาย เวลาเดินช้าๆนาฬิกามันหยุดไม่ได้ ที่เธอเห็นมันก็แค่ฝุ่นเข้าตานึกถึงวันที่เดินเข้ามาตอนจากไปไม่คิดว่าเราจะต้องลาไปบอกคนใหม่ของเธอให้ดีจะได้ไม่ต้องมาค้างคาฉันก็โทษจริงๆวันนั้นได้ทิ้งเธอไปไม่เคยจะคิดว่าวันหนึ่งนั้นฉันต้องมานั่งทำใจแต่ตอนนี้คิดได้แล้วในวันที่เสียเธอไปทุกวันฉันนั่งรอเธอตอนนี้ฉันนั่งรอใครตอนนี้มีเวลาเราเคยอยู่ด้วยกันยันสายเวลาเดินช้าๆนาฬิกามันหยุดไม่ได้ เธอให้ผมซบที่ไหลเธอให้ผมซบที่ไหลถ้าวันหนึ่งนะเธอไม่อยู่แล้วผมนั้นจะไปซบที่ใคร จะไปซบที่ใครมันไม่ได้จบที่ใจถ้าเกิดวันหนึ่งผมตายไม่รู้ว่าเป็นนรกหรือว่าสวรรค์ที่ไป
ยังไม่ได้บอกเลยยังไม่ได้กอดเลยคำที่เคยบอกเธอผมก็ทำไม่ได้ไม่ใช่เขาหลอกกันเธอบอกผมเฮียไป ผมก็แค่มองต่อให้เขาสวยแค่ไหนก็สู้เธอไม่ได้เธอเธอเธอรักที่สุดในหมู่ดาว รูปคู่สองเรายังเก็บไว้อยู่นะ วันนี้ผมไม่มีเธออยู่เคียงข้าง ให้เธอกับเขารักกันนานๆก็ในตอนที่อยู่กับผม
Yeah, P T R P yeah yeah oh ใจของฉันมันคนละเรื่องที่เธอนั้นคิดก่อนบอกกับเธอให้ฟังเอาไว้ว่าใจมันแอบชอบนะโปรดเธอเก็บไปคิดพิจารณาว่าฉันนั้นรักเธอใส่ไม่ใส่อย่าคิดจะมีเพียงฉันที่คอยเคียงข้างเธอ I love you so much again my love never die ความรักที่ผมให้คุณไปจะไม่มีวันตาย ให้กัน ได้ไห ก็เพียงเธอส่งยิ้ม ให้ กัน นี่คือยิ้มของเรา ครั้งสุดท้าย ให้ กัน ได้ไหม ก็เพียงเธอส่งยิ้ม ให้ กัน นี่คือยิ้มของเรา ครั้งสุดท้าย พอ ให้ กัน ได้ไหม ก็เพียงเธอส่งยิ้ม ให้ กัน นี่คือยิ้มของเรา ครั้งสุดท้าย